อยากทำธุรกิจออนไลน์ อยากมีรายได้จากงานออนไลน์ สวัสดีครับทุกทุกท่านพบกับผมคำผางพวงทับทิม ตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท 4ไล้ฟ์ ประเทศไทยนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ เป็นเรื่องของธุรกิจ 4ไล้ฟ์ โดยเฉพาะในเรื่องของ online radio pro system ซึ่งเป็นรูปแบบของการทำธุรกิจออนไลน์ที่มีวิทยุออนไลน์เป็นสื่อในการที่จะช่วยให้ ลูกค้าได้รู้จักแล้วก็เป็นสื่อในการที่จะทำให้สมาชิกนั้นได้นำไปเป็นเครื่องมือทางการตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชักชวนคนเข้ามาร่วมธุรกิจ แล้วก็การจำหน่ายขายผลิตภัณฑ์ผ่านเว็บไซต์นะครับ โดยมีวิทยุออนไลน์เป็นตัวสื่อเครื่องมือที่มีอยู่ในระบบ online radio pro system นะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือนี่เลยครับร้านค้าออนไลน์ ซึ่งเป็นร้านค้าที่บริษัท 4ไล้ฟ์ ทำให้กับสมาชิกผู้จัดจำหน่ายนะครับ ตัวต่อมานะครับนี่ก็เป็นในส่วนของเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ ซึ่งทีมงาน online radio pro system จะทำขึ้นมาเพื่อประโยชน์กับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ และยังไม่เข้าใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ นะครับ เวลาลูกค้าไปดูเว็บไซต์ ลูกค้าก็อาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ มันใช้ประโยชน์ยังไงสรรพคุณมันเป็นยังไง วิทยุออนไลน์ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยแบ่งเบาในเรื่องของการแนะนำธุรกิจนะครับ เว็บไซต์ออนไลน์ของบริษัท 4ไล้ฟ์ เป็นเว็บไซต์ฟรี ก็ถือว่าเป็นแหล่งสินค้าที่ดีนะครับในการทำธุรกิจออนไลน์ สิ่งที่เราจะต้องคิดถึงอันดับแรกคือเราจะขายอะไรนะครับ และสินค้านั้นดีแค่ไหน สินค้าตรงกับความต้องการของผู้คนหรือเปล่านะครับ บริษัท 4Life Research นะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า The Immune System Company ซึ่งเป็นบริษัทแห่งระบบภูมิคุ้มกันนะครับ สินค้าของบริษัท 4ไล้ฟ์ ทุกตัวนะครับ เป็นสินค้าที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ดังนั้นจึงเป็นเทรนด์ที่เหมาะสมตอนนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีความกังวลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองนะครับ ว่าจะติดเชื้อหรือเปล่า ภูมิคุ้มกันดีนะครับ ร่างกายไม่มีโรคมาติดต่อนะครับ แล้วก็ร้านค้าออนไลน์ตรงนี้ก็สามารถที่จะซื้อขายแบบออนไลน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตได้นะครับ เมื่อผ่านบัตรเครดิตเสร็จนะครับ ซื้อที่ประเทศไหนประเทศนั้นก็จะรับออเดอร์ ก็จะรับออเดอร์เสร็จแล้วประเทศนั้นก็จะทำหน้าที่ในการส่งสินค้าให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อออนไลน์นะครับสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์นั้นก็คือได้คอมมิชชั่นนะครับ จากการคลิกซื้อของลูกค้าผ่านเว็บไซต์นี้นะครับ สมาชิกจะได้ ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมาชิกจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกนะครับ สามารถขายได้ทั่วโลก และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ บริษัท โฟร์ไลฟ์ ทำธุรกิจแบบเครือข่าย หรือว่า Network Marketing นะครับ เครือข่ายก็คือการสร้างสาขาการหาหุ้นส่วน ถ้าเกิดว่าคุณมีหุ้นส่วน จะอยู่ในประเทศไหนก็แล้วแต่ จะอยู่ในจังหวัดไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่ามีการซื้อขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ คุณในฐานะ upline ผู้แนะนำเขาเข้ามาทำธุรกิจ คุณก็จะมีรายได้ตามเขาอีกนะครับ สำหรับเครื่องมือที่สองนะครับ นั่นคือวิทยุออนไลน์นะครับ วิทยุออนไลน์นี้ก็จะเป็นศูนย์กลางของการโฆษณานะครับ แล้วก็การทำ เอส อี โอ ให้กับร้านค้าออนไลน์ที่บริษัท โฟร์ไลฟ์ ทำให้กับสมาชิก คือการทำเว็บไซต์นี้นะครับ ถ้าเกิดว่า มีการแชร์ มีการโพสต์ มีการเขียนบทความ มีการลิงก์นะครับ ไปเว็บไซต์อื่นๆ มันก็จะสร้างคุณค่าสร้างความน่าสนใจทำให้ Google สามารถที่จะจัดอันดับ สามารถที่จะดึงอันดับของเว็บไซต์นั้นๆขึ้นมาอยู่ในลำดับที่ต้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีแค่ร้านค้าออนไลน์อย่างเดียว โดยไม่ทำสื่ออย่างอื่น เพื่อมาเป็นลิงก์ เพื่อมาเป็น backlink ให้กับร้านค้าออนไลน์ของเรา มันก็จะทำให้ร้านค้าออนไลน์ของเรานั้นด้อยประสิทธิภาพลงไปในสายตาของ Google นะครับ เว็บไซต์วิทยุออนไลน์นี้สมาชิกสามารถที่จะทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ นอกจากที่จะให้ลูกค้าได้ฟังวิทยุออนไลน์นะครับ สมาชิกสามารถที่จะนำเอาภาพหรือว่า ไปสัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ไปเซลฟี่ที่อื่นๆ ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ หรือว่าตามสถานที่สำคัญสำคัญ เสร็จแล้วก็นำมาโพสต์นะครับนำมาโพสต์ในเว็บไซต์วิทยุออนไลน์นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างกิจกรรมในการทำ backlink ให้กับร้านค้าออนไลน์ด้วย จุดนี้สำคัญนะครับสำคัญมากๆเลยสำหรับการมีเว็บไซต์ที่สอง นอกจากร้านค้าออนไลน์ที่บริษัท โฟร์ไลฟ์ ทำให้ วิทยุก็ช่วยในเรื่องของการบรรยายแหละนะครับ บรรยายเอ่ยฟังเพลงเอ่ยนะครับ สร้างความบันเทิงให้กับผู้เข้าชมนะครับ ด้วยการฟังเพลง แล้วก็สอดแทรกด้วยผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลฟ์ นะครับ ซึ่ง สมาชิกสามารถที่จะนำเอาไปใช้ได้ฟรีนะครับ สำหรับผู้ที่เป็นดีเจนะครับ คุณแค่มีคอมพิวเตอร์กับไมโครโฟนนะครับ คุณก็เป็นนักจัดรายการวิทยุออนไลน์ได้แล้วนะครับ และวิทยุออนไลน์ในทีมงานของเรานี้นะครับ ทีมงาน online radio pro system นี้นะครับ เราจะทำให้คุณฟรีนะครับ จะทำให้คุณฟรี ปกติแล้วการทำวิทยุออนไลน์มันจะต้องมีพอร์ตวิทยุนะครับ และพอร์ตวิทยุจะได้มาเราก็ต้องไปเช่านะครับ จะเป็นรายปี รายเดือนก็แล้วแต่นะครับเราก็จะต้องไปทำตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาคุณมาสมัครเป็นสมาชิกกับ โฟร์ไลฟ์ นะครับในทีมงาน online radio pro system นี้นะครับคุณก็จะไม่ต้องไปเช่าแค่คุณสมัครปุ๊บนะครับภายในครึ่งวันไม่เกินหนึ่งวันคุณก็จะได้วิทยุออนไลน์ไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ของคุณแล้วและคุณก็สามารถที่จะออกอากาศได้ไปทั่วโลกนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พร้อมคุณยังไม่พร้อมที่จะจัดรายการเองนะครับทางผมก็มีรายการที่ผมบันทึกไว้เยอะแยะนะครับเปลี่ยนแค่เบอร์โทรศัพท์ไปเป็นของคุณแล้วคุณก็สามารถที่จะนำเอาไปออกอากาศได้เลยนะครับสำหรับท่านที่บอกว่า โอ้ดีเจเนี่ยฉันไม่ถนัดเลยนะครับฉันทำไม่ได้หรอกแต่ว่าฉันอยากทำธุรกิจออนไลน์นะคุณก็สามารถที่จะมาเป็นเจ้าของเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ได้นะครับเราจะมีหน้า landing page นะครับเป็นหน้าโฆษณาธุรกิจของคุณโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ในหน้า landing page ของคุณนั้นก็จะมีวิทยุออนไลน์แทรกไว้ด้วยนะครับและใต้วิทยุออนไลน์นั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของสินค้าและก็โอกาสทางธุรกิจรายได้ที่ผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกจะได้พร้อมกับเปิดช่องว่างนะครับสำหรับการแนะนำ testimonial นะครับหรือว่ากิจกรรมของคุณกับสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการเซลฟี่นะครับหรือว่าการสัมภาษณ์ลูกค้าก็สามารถที่จะนำมาลงในหน้า landing page ของคุณได้นะครับหรือว่าคุณจะทำวิดีโอมาเราก็สามารถที่จะนำเอาวิดีโอของคุณนั้นมาใส่ในหน้า landing page ส่วนตัวของคุณได้นะครับอันนี้คือโอกาสและสิ่งที่ดีๆนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์กับธุรกิจ โฟร์ไลฟ์นะครับถ้าท่านคิดว่าต้องการอยากจะได้สินค้าสำหรับภูมิคุ้มกันให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ทุกวันนี้สินค้า โฟร์ไลฟ์ตอบโจทย์คุณได้แน่นอนนะครับสินค้าเราดีมีคุณภาพนะครับและรับประกันความพอใจนะครับไม่พอใจยินดีคืนเงินได้ภายในสามสิบวันนะครับ เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณใช้แล้วไม่ดีใช้แล้วไม่ได้ผลนะครับคุณก็นะครับทำเรื่องขอเงินคืนได้คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผลนะครับคือเราเชื่อมั่นใน วิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าสินค้าของบริษัท โฟร์ไลฟ์นั้นมีวิทยาศาสตร์รับรองนะครับวัตถุดิบที่ใช้ในการทำผลิตภัณฑ์ก็เป็นธรรมชาตินะครับนั่นก็คือมาจากเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด memory cell ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสกัดแล้วก็นำมาบรรจุใส่แคปซูลเมื่อรับประทานเข้าไปจึงเป็นผลดีต่อเลือดของผู้ที่รับประทานเข้าไปนั่นจึงเป็นสิ่งที่ดีๆสำหรับการที่บรรดาดีเจหรือว่านักการตลาดนะครับที่จะมองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจกับบริษัท โฟร์ไลฟ์ยังไงก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ในรูปแบบของวิทยุออนไลน์นะครับเครื่องมือเรามีให้พร้อมคุณเตรียมตัวเตรียมหัวใจเตรียมความมั่นใจมาทำกันได้เลยนะครับร่วมงานกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากสำหรับคลิปนี้คลิปดีๆในธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า เพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้ว ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรีบล็อกเกอร์เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า โฟร์ไลฟ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างเครือข่ายการจำหน่ายได้อีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ